โอ้ my god ว้าว
พี่เกดเอาอ้าปากค่ะ
เละค่ะ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปทำตามคำสั่งคนดู 1 วัน โอเคค่ะคำสั่งจากคุณจันจิลานะคะบอกว่าให้บรีตัดผมพี่เคท
ครับ
โอ๊ยจริงๆนะคะมันต้องเป็นพี่แม็ก
ใช่ไหม
ใช่
ว้าว
แล้วก็ให้พี่แม็กกินมะนาวโอ
อ๋อมะนาวอีกละ
้ เฮ้ยพี่บี
นิดเดียวนิด
นิดเดียว
เออเออโอ้
เฮ้ยเยอะไป
อ๋อจิบ ผมจริงนะครับไปตัดดูไปจับดูเห็นปะผมจ้ริง
โอ อีกข้างหนึ่งเอาให้เท่ากันเพราะโดนแล้วข้างหนึ่ง
ถ้ามันไม่เท่ากันก็ตัดไปเรื่อยๆอ่ะ
เมื่อกี้กี่มิลคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่มันไม่เท่ากันนะ
เยอะอยู่นะน่ะพี่โชว์ดิ
ไอ้ฝั่งนี้เยอะกว่า
นี่นะคะทำเพื่อน้องจันจิลาเลยนะคะ
อันนี้เท่ากันแต่อันนี้ไม่เท่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเล็มให้ใหม่อันนี้สั้นกว่าอันนี้
ก็บอกแล้วให้ตัดไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้น ต้องตัดฝั่งนู้นใหม่
โอ้ยเอาขึ้นอีกนิดนึงอ่ะนึงอ่ะนึงอ่ะ เออ
โอ้ no
อย่าเลยอย่าให้ตัดอีกเลย
โอ้ no อย่าเลยเดี๋ยวค่อยไปเล็มทีหลังนะคะพี่เคสเดี๋ยวให้พี่ฝัดเล็มทีหลังโอเคส่วนพี่แม็ก
เราค่อยไปเล็ม
ออกไง
หนึ่งลูกเลยเหรอ
ลูกนั้นแหละ
เนี่ย
กินไปเลยกัดไปเลย
กินไปทั้งลูกเลย โอ้ เปรี้ยวแทนเอาเกลือไหมคะดูหน้า
เอาแก่แล้ว
ได้
กัดเลยมันกัดได้
กินยากว่ะ
กัดเลยครึ่งนึงเลย
อืม
มันเปรี้ยวปาก นึกถึงตอนที่เรากิน ASMR มันหนาวมากเลยอ่ะ
ใช่ โอเค
เป็นบ้าน
คำสั่งต่อไปนะคะจากคุณเจเล่นะคะบอกให้ Brianna หอมแก้มคัพเค้กค่ะ โอ้คัพเค้กมาแล้ว
อ่า
3 อาทิตย์เลยเหรอ
ว้า
โอ้ยโอ้โอเคโอ้ย
ก่อนรักกันเบียงกัน
กอดรักกัน
รักกันรักกัน
โอเคค่ะคำสั่งต่อไปนะคะจากคุณเอ็นนิวค่ะ
ครับ
อยากให้บรีแข่งเต้นกับพี่เค
อ่า
ท ส่วนพี่แม็กให้กินพริกค่ะ โอเคเดี๋ยวเราให้พี่แม็กกินพริกก่อนดีกว่า
โอเค
ต้องกัดนะต้องกัดกรึ๊บเคยได้ยินว่าเอสมา
โหหมดนี้เลยเหรอพี่ฝ้าย
โอ้ยเม็ดเดียวพอเราไม่ใจร้ายกับน้องขนาดนั้น
อ๋อ เราก็นึกว่าจะเอาหมดนี้
เอามาเป็น
มันไม่ได้เผ็ดขนาด
ขอ
คิดว่าเม็ดที่ใหญ่ที่สุดอะแม็ก
นั้น
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ละ
นั่นแหละ
เฮ้ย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 
ทำไมไม่เอาเข้าทั้งเม็ดเลยอะ
เผ็ดไหม เผ็ดไหม โอ้เก่งมากค่ะกดไลค์เป็นกำลังใจพี่แม็กด้วยโอเค
พี่แม็ก
โอ้กิน
ต่อไปให้บรีแข่งเต้นกับ พี่เคส ชอบท่าเต้นของใครมากที่สุดนะคะก็โหวตกันเข้ามานะคะ #B หรือ #K ค่ะ คำสั่งต่อไปนะคะจากคุณนิวแฮปปี้ค่ะ
โอ
อยาก้ให้บรีบอกว่าจุดจุดจุดอะไรก็ได้นะคะให้บอกกับพี่เคสแล้วก็พี่แม็ก
อ่ะ โอเค
อยากจะพูดอะไรก็ได้ นะพูดเลยค่ะ
ครับ
พี่แคทค่ะ
ว่าอะไรคะ
I'm sorry I cut your hair.
อ๋อ
ก็เป็นนะไซ
ขอโทษที่ตัดผมพี่เคสอ่ะหันมาทางพี่แม็กจะพูดอะไรพี่แม็ก
I want to cut your hair.
อันนี้ขอโทษที่ตัดผม อันนี้อยากตัดผม
อยากตัดผมพี่แม็ก คำสั่งต่อไปนะคะจากน้องอริสาบุญจันแก้วนะคะบอกว่าอยากให้พี่แม็กพี่บีพี่เคสกินมะละ
โอ
ขี้นก้
ตายตายตาย
แม็กต่อไปแม็กกิน แม็กไม่กัดเลยอ่ะแม็กอ่ะอย่ามาเนียนอ่ะ แม็กกัดหน่อย แล้วโชว์ด้วยโชว์ที่
ชูชาติหน่อยนะพี่
คือพี่แม็กไม่ชอบกินผักใครเคยกินคอมเมนต์มานะคะมะละขี้นก โอเคค่ะคำสั่งต่อไปจากคุณ สุภาพิษคิดว่าน่าจะใช่คุณสุภาพิษนะคะบอกว่าอยากให้ Brianna ตดใส่หน้าพี่แม็ก
นี่กินถั่วเยอะ
ตายตายตาย
โอ้ยคนสั่งคำสั่งก็เข้าใจสั่งเนอะอ่ะค่ะ อ่ะมีหรือยังคะมาหรือยังลมมายัง
มีแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วอ่ะเตรียมตัว
อืมโคตรเบ็ดเลย กินทุเรียน
กินทุเรียนด้วย
กินทุเรียนค่ะ
เอ๊ะ
โอเคค่ะคำสั่งต่อไปจากน้องดานะนะคะบอกว่าอยากให้บีทำตามคำสั่งของแม็กค่ะ
ครับ เออ
โอ้ดีใจดีใจ
ให้บิดด้วยหนังแล้วกันรถหลัง
อ๋อ
โดนหลังโดนหลังอ่ะ
ขอแบบสบายสบาย
เอาสบายสบายเลย
อ๋อโอเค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  ไปตรงนู้นโอเคโอเค
โอเคพร้อม
อ๋อ อ่า สบาย อ่า
นี่มันนวดหรือมันชกเนี่ย
อ่า
พี่เคสมาช่วยต่อยกันแล้ว พี่แก๊สมาเร็ว
อ๋อสบายแล้วทุกคน ฟิน
โอเคสบายแล้ว
ได้สบาย
ต่อยเสร็จแล้ว
ผ่อนคลาย
นวดเสร็จแล้ว
ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดี
มาดูคำสั่งต่อไปกันเลยนะคะ จากน้องเขียวหวานนอนน้อยแต่นอนนะ ชื่อเจ๋งมากเลยอ่ะ น้องบอกว่าอยากให้บรีกินขนมอุ้ยง่ายอ่ะ
โอ้
แต่ต้องไปกินขนมในห้องน้ำที่มีถุงตด เอานะคะอ่ะแกะเลยค่ะพี่ๆแกะเลย
แป๊บนึงดิ
มาเดี๋ยวหนูช่วย
ค่ะ
เฮ้ยพี่แล้วพวกเราอยู่ด้วย
เดี๋ยว ล็อกไว้แล้ว โอ้เขาล็อกไปแล้วอะ
นี่นะคะ
เนี่ยเราไม่ได้เล่นกับถุงตดมานะ เนี่ย หนูยังได้กินขนมอยู่นะ แต่พี่เคสเนี่ย
ก็
ทำไมมันเหม็นจังเลย
ตา
แต่กล้องบอกว่าเหม็น
กล้องโดน
แหละ เราต้อง หนูต้องกินขนมให้หมดก่อนนะคะจนกว่าเราจะไปได้ แล้วเนี่ยเยอะมาก
คำสั่งต่อไปจากน้องสุรังคณา บอกว่าอยากให้พี่บีแปะเค้กใส่พี่เค
โอ้
แปะตรงไหนเนี่ย
เว้ย
ขอหนักๆขอหนักๆ
คำว่าแปะ โอ้โหขอหนักๆนะ พี่เคพี่แม็กบอกขอหนัก
กินก่อนกินก่อน
แป๊บนึงนะคะ
ๆโอ้โหนี่เขาเรียกว่าชิมเองแล้วเนี่ย
นะ โอ้ขอเราใจหน่อยแบบแปะเลย
ไม่ชอบรสเนี้ย
เหรอ
นี่ไง
ไม่ชอบรสนี้ทำไงอ่ะ
ไม่ชอบรสเนี้ยต้องไป I'm sorry พี่เคท
I'm sorry พี่เคท
เดี๋ยวต้องทำให้เพื่อน
ลองรสลองอีกรสลองอีกรสมีตั้งสี่รส
พี่เคทกินด้วย
ๆต้อง ลองกินรสนี้นะคะ หรือว่าถ้า
โอ๊ยมีเข้าจมูกด้วย มีสั่งออกมาด้วย
รสนี้อร่อยเดี๋ยวหนูจะ เก็บไว้แต่ถ้าไม่อร่อยหนูต้องป้าย
อ๋อเหรอมันเป็นเกมใช่ไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อร่อยเหมือนกันนะ
เอาแก้ไปฝั่งหนึ่ง นี่เอาแก้ไปฝั่งหนึ่งด้วยมันไม่ balance กัน
เอาไอ้ฝั่งนึงไอ้ฝั่งนึงเอาแปะเองละ
ไม่อร่อยไปฝั่งหนึ่ง
ชอบรสนี้ค่ะ
อ้าว
อ้าวเลือกไม่ได้
เดี๋ยวหนู
อดแปะเลย
เลย
โอ้โหโอ้โห
เอ้ย
Oh my god.
ว้าว
พี่เกดเอาอ้าปากค่ะ
เละค่ะ
โอ้โห
พี่เกดอ้าปากค่ะ
เค็มไหม เค็มไหมจากหวานอ่ะ
Oh no
เค็มไหมคะ
Oh no
เค็มไหม
เละค่ะ เละ
โอ๊ยแม่หามือหนูมันเปื้อนแล้วค่ะ
เละ แล้วทำไงอ่ะ
เช็ดดิเช็ดดิเช็ดนู่นอ่ะ
โอ๊ย
ได้แล้วค่ะ
ฝั่งนี้ไม่โดนเลย โอ้ย
โอ๊ย
พี่เคน
Brianna.